สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านแม่ใบนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายพี่น้องทั้งโทรมานะครับว่าบ่าวเฒ่าบ่ไปหาแม่ใบต้องงวดบ่นะครับก็ได้คุยกับแม่เพิ่นแล้วนะครับแม่เพิ่นว่ารอกันเด้อให้แม่ฝันนะครับเพราะว่าถ้าต้องงวด <laughs> แม่ก็ยังท่านได้ฝันมาก็ยังท่านได้ได้นะครับท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้มาแล้วพี่น้องนะครับโอ้แม่นคักแม่เพิ่นนี่พี่น้องทาบ่มั่นใจคืองวดที่แล้วแม่เพิ่นว่าทาบ่ถูกเศร้ามาก่อนเด้อเพิ่นว่าเหลือตน เอฟ ซี เหลือตนเหลือตนเออแม่เพิ่นก็จะย้ำแต่คำนี้เหลือตนผู้เพิ่นหาผู้เพิ่นซื้อนำเพิ่นว่านะครับอ่ากับมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นฝากนะครับเพิ่นฝากน้ำใจมาให้แม่นำนะครับเพิ่นก็ว่าถือว่าโอ้บางคนก็ตีได้มื้อนั้นนะครับ เอฟ ซี เพิ่นตีให้
แม่พูดดี
ห้าอ่าเจ็ดห้าเจ็ดแม่หมูก็ตีให้เจ็ดห้าเจ็ดบ่าวเฒ่าก็ตีให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะแม่เนาะสวัสสวัสดีครับแม่
แม่น จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะแม่
เอาแม่ครับเอาเอฟ ซี เพิ่นฝาก
ขอบคุณค่ะ
น้ำใจขอบคุณครับแม่
อ่ะ เฮงเฮงรวยๆเด้
ครับผม
อผู้ใดก็ได้
โอ้ยเพิ่นทางว่าแม่ถ้าลงเจ็ดห้าเจ็ดนะเพิ่นทางว่าโอ้ย
บ่ลงเนาะเว้าซื่อ
ขันบ่ลง
จ้า
ขันบ่ลงทั้งคนผู้เพิ่นก็บ่เอาน้ำที่แม่
แม่นบ่
ขันเฮาเขียนนี่เพิ่นก็จังเอาน้ำ
โอ้ยยายตีเจ้าของเป็นเท่าเนาะ
เนาะครับ แม่เห็นบ่แม่ผมเลยว่าแม่บ่ตีเป็นห้าบ่แม่เห็นบ่ผมผมคุยกับแม่แม่แม่เอามือจับผมวางสิ
โอ้เสียดายเนาะ
แม่น
จับปลาลงของเนาะพี่น้องหาได้แม่ห้าเจ็ด
ตัวบ้านมันแปดห้าบ่ตัวบ้านบ่
แม่นบ้านเฒ่า
แมนแปดหา
ปลาดุก
เพิ่นว่าแปด
ความ
บ่มี
ให้
ยายบ้าน
เออ
ค่ะ
แม่ว่า
ยายเถียงน่ะ
บ่แม่นปลาดุกบ่แม่นแปดผมว่าแม่
ปลาคอเป็น
บ่
เออ
เจ็ดนั่นว่ะ
ผมว่าแม่มันเจ็ดหาแปดหาเด้เนาะแม่เนาะ
แม่นคำนี้จำได้อยู่
อืมโอ้ฟันแม่นพี่น้องนะครับแม่เพิ่นก็ย้ำท้ายคลิปแม่เพิ่นก็ว่าบ่ถูกบ่ต้องมาเด้อเพิ่นว่าแม่เพิ่นว่าเหลือตน เอฟ ซี เพิ่นว่า
แม่นแล้วเนาะ
เนาะอืมแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็อยากมาหาแม่เพิ่นตลอดแหละแต่ว่าแม่เพิ่นเป็นคนจังซี่ถ้าบ่ถูกแม่เพิ่นก็บ่อยากให้นะครับแม่เพิ่นว่าอืมถ้าบ่มั่นใจเนาะแม่เนาะอืมโอ้
ถ้าบ่มั่นใจแม่ก็บ่อยากให้ลง ค่ะ
ว่าหันมั่นใจคักอยู่เลย
อืม
มันสวน
ใส่ละแม่เอามาเบิ่งนี่ท่านผู้ชม
มันสวนมันสวน้
นะครับ โอ
วันนี้ตีได้
อ่าเฮ็ด
เกียรติห้าเกียรตินั่นน่ะ
อ่า
ค่ะ
ยืนเบาอยู่หันยังบ่ลงเขาเจ้าอยู่ว่าได้เขียนลงว่านั่น
อ่า เจ็ดห้าห้าเจ็ดเลยแม่
ค่ะบ่ได้จดลงแม่
อืมอ
ลงแต่เจ็ดห้า
ืม เพิ่นบอกผมเขียนลงอยู่ดิแม่
เอ้
ผมเลยว่าว่าผมต้องเขียนมันหลายตัวคือแม่แม่ว่าแม่ก็ว่าอยากผมก็เลยบ่เขียน
แม่
ก็เลยว่าเอ้าแม่เขียนเจ็ดห้าให้เพิ่นเด้อผมว่านะแม่เนาะ
แม่น
เออ
เขียนโลดให้เจ้าเขาเจ้ามักยายว่าน่ะ
นี่ แม่นเห็นบ่แม่
ค่ะ
นี่แม่เพิ่นไก่หามอยู่ที่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซีบางคนมันก็ตีมาให้เจ็ดห้าเจ็ดคือกันค่ะ
เห็นบ่ ครับ
ตี ไอ้เจ้าก็ตีได้อยืนบ่
อืม นี่บู๊ยหามคักเนาะแม่เนาะแม่เพิ่นมักเก้าแม่เพิ่นว่า
แม่นค่ะ
มาเก่าเราได้เป็นเฒ่าเนาะหาบเนาะ
ผู้เฒ่าแม่อืม โอ้ย
หาบคักหาบแน่ยังบ่ได้อยู่
ครับ
บ่ได้จักบาท
อืม
ซื้อแต่เกียรหนึ่งบ่ได้ซื้อตัวอื่นเด้
นี่ แม่เพิ่นก็เน้นคัก
<laughs> มักแห้ง
วาสนาไผมันเนาะเอา
เออ แม่ก็ว่าอยู่มื้อนั้นแม่ซื้อแต่ตัวเดียว
แม่น
หนึ่งเจ็ดแม่ว่าแม่เอาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเท่านั้น
มีเท่านั้นบ่ถือก็แล้วไป
อืม
ซุมผู้ใดบอกมาหยังคันบ่มักก็คือบ่เอา
เออ อืม ฝันแม่นคักผมก็ว่าอยู่แม่ป่าเจ็ดกับแปดเด้อแม่จับไป
คนนั้น
อืม
เพิ่นเพิ่นอยากให้ได้คักเนาะ
ครับ
พวกตัวเมียแล้วยังขึ้นมาฝันบ้านปีงกัดไหมกัดตีนเต
อืม ครับแม่
อืม็
มนี่นี่
ปิงกัดครับผม
ตีนเช้ามาใส่บาตรแบบจ่อๆ
ครับ
ฝันคักคักปีงกัดตีนข้างเดียวเนาะว่า
ครับแม่
ซื้อโลดแปดห้า
อืม
เจ้าฝันมันเคยออก
อืม
แม่น
เขาเจ้าก็คือสิได้หลายเนาะโอ้
อืม ขนาดแค่จะได้เท่าใดก็แม่
ซื้อแต่แปดหามัน
ค่ะ
อืม
ตัวซุมเฮาตีได้มันบ่ซื้อ
อืม
เขาเจ้าได้เท่าใดก่อน
มัน
เออเขาเจ้ายังได้เออ
โอ้ค่ะอู้เนาะ
แต่ว่ายายฝันเห็นปีกัดเนี่ยมันสิออกแต่แปดห้า
พ่อพ่อตะออกแม่ผมเนาะ
ค่ะ
เขาจำได้ไหม
พ่อตะออกผมเนาะโอ้ย
อืม
หวยอ่าหวยหวยแม่ใบ
คิดว่าผู้ใดผู้ใด ผู้ใบตัวนี้สะดอก
ว้าเจ็ดห้าแปดห้า เนาะแม่เพิ่นฝันคักฝันได้จับป่าป่าเป็นเจ็ดเป็นแปดมืออืม
จับมือเนาะ เอาลงไหม
มือ อืม
ลงของมันยังจำได้อยู่ทามือ
บาทนี้ได้หาบบาทนี้หาบป่าสองของหาบ ปลากับปลานาเจ็ดเจ็ดนาเจ็ดหลังเนาะแม่เนาะโอ้
อืม เอ๊ะว่าวิ่งเจ็ดยังว่าอยู่วิ่งเจ็ดเด้อไผอยากได้หั่น
อ่าแม่เพิ่นมัก ใส่เก่าแล้วนี่เน้นคักพี่น้อง
หาบมา
เจ็ดเก้าเจ็ด
ยายเฒ่าเนาะ
แม่ว่าตีย่ายเป็นผู้เฒ่าแม่ตีเอาเก้านี่ละ
อืม
มาโค้งสุดท้ายแม่เพิ่นว่าเอาเจ็ดเก้าเจ็ดเอาคักคักๆโลดโอ้ยพี่น้องอืม
เป็นไปตีของ เอฟ ซี พุ่นได้เนาะ
เอซี่ตีได้อืม
ค่ะ เอฟ ซีผู้ลางคนเพิ่นตีแม่นดิแม่
ตีแม่นแม่นอ่า
อืม บักนี้ว่าฟ้า
ค่ะ ลงคลิปไปที่แรกเพิ่นตีมาเลย
เลขออกเทิงล่างเทิงบนเด้อยายของเจ้านะมัน
เจ็ดห้าเจ็ดเลยค่ะ
ครับอืม
ว่าอั่นว่า มันบ่ได้เฮาบ่ได้บ่ทันดวงบ่ขึ้นนั่นน่ะ
ครับแม่
แล้วเพิ่นมาให้อยู่มาย่ำเนาะ
อืม
บิงกัดแหม่
อืม
ไปซื้อตัวเดียวดอกพะนานว่า
อ่า
วันนี้เป็นยังไงแม่
ยายฝันยามใดมันอันมันมันเป็นแต่แปดห้า
ฝันปะ
แมน
ปิงกัด
เอ้าเคยออกแปดหางวดนั้นมาหาแม่เนาะอืมก็ออกแปดหา
แม่น แม่น ปิงกัด
อืมครับผม
มันมันนี่นอน
อืม อืมมันยากเนาะแม่อืม
อืม
จะเฮ็ดจั่งใด
อ่า
มันคืนนี่กันไต่หมอแวดนาง
ครับ
เทิงเฮียน
อืม
พอเลยว่าโอ้ยมึงไปไหนมึงสินอนเนาะกูนอนบ่หลับว่า
ครับ อืม
มันกินหลาย
อืม
จัง
ค่ะ
อ่าส้มโอท่านผู้ชม <laughs> บ้านเฮากับธรรมดานะพี่น้องเนาะอาจจะมีรถขายนั่นขายนี่เอาแม่ท่านนี่ฟันฟันบ่
บ่
โอ้
บ่ฝันเด้
บ่ฟันบ่นั่นบ่นี่เลยบ่
อืมเงียบจิ๊บเลย
อืม อืม
วันนั้นก็บ่ได้มาเกี่ยวเงียบเลย
ครับ
รอบมัน
อืม
อืม
มันต่องวดแหม
อืม มักตัวใดงวดนี่คันในใจ
ฮะ
ในใจอ่ะ
อืมบ่มี
อืมอืม
คันเฮาบ่ฝันเฮาสิบ่มัก
ครับ
คันเฮาฝันเฮาสิว่ามักตัวนั้นตัวนี้โลด
อืม อืม
มันฝันบ่ฝันเด้
อืม
อืม
นอน นอนได้นอนเทื่อละสองชั่วโมงเท่านั้น
อืม อ่า
อืม
มันนอนมันจังได้นอน ตีหนึ่งหรือตีสองมันสินอน
ส้มโอท่านผู้ชมส้มโอ
ค่ะ
ยายซื้อแล้วมันบ่แซ่บ
อ๋อค่ะ
เออ
อืม
ว่าแซ่บบ่เจ้า <laughs> มีตัวมักอยู่มาแล้วก็จะบอกจังรอทาใส่ฝันอีกที่หนึ่งนะแม่เนาะ
แม่น อืม
เออมักตัวใดแม่
มักสี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่นี่
มัก
มักนำบ่
โอ
ซีหนึ่ง้ เลขมักบ่
ค่ะ
แม่น
อ่านี่เป็นเลขมักได้อพี่น้องเด้อแม่นำมักซีหนึ่ง ซีหนึ่งหนึ่งซีเนาะแม่เนาะแต่ว่าฝันยังท่านได้ฝัน
บ่
เพราะว่าช่วงนี้แม่เพิ่นว่าย่ำขึ้น
บ่ได้นอน
บ่ค่อยได้นอน
บ่ค่อยได้นอนเพราะเพิ่นเพิ่นยากพี่น้อง
ค่ะ
อืมแม่น
เออก็เลยนอนบ่เต็มที่ก็เลยท่านได้ฝันแม่เพิ่นว่า
ยังว่าเว้ากับผู้นี้อยู่ฝันยายโทรบอกดอกคันบ่มาดอกเว้ากัน
อืม อ่า พอดีมาไอ้นี่แม่ก็เลยมาหาอืม
มีหม้องมาอยู่ติ
แม่นครับแล้วก็ เอฟ ซี เขาเจ้าถามเขามาหลายไปให้หาแม่ใบแน่
เขาเจ้าอยากฟังแต่ความฝันแม่ค่ะ
อืมเพราะถ้าถ้าผมนี่ ถามแม่ก็คือแม่เพิ่นว่าท่านได้ถ้าท่านได้ฝันอ่าเดี๋ยวแม่ฝันแม่จะโทรบอกมาเด้อท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่า
นั่นล่ะสิโทรบอกผู้นี้ล่ะคันนั่น
นะครับแม่ เออแต่ว่าพอดีมื้อนี้มาแม่เพิ่นแล้วเอาแวะเข้ามาเลยเด้อเออนะครับแวะเข้ามานะครับผมมาถามท่านได้ฝันแต่ว่ามีแต่เลขเลขมักมันว่าแม่
จ้ะ
แม่นคิดมักเด้นี่
ขึ้นมากกว่าแม่
คิดมัก
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่บ่
อ่าอ่า
ยายนั่งอยู่ว่าคิดคิดมักเลขตัวนี้เด้อที่มันก็เคยมาแต่หนึ่งสี่เนาะ
อ่า ครับ
ค่ะ
เลขอัน
อืม
เลขคิดมักว่า
อืม
มักท่านผู้ชม
อังบ่ทันได้ฝัน
ท่านได้ฝันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
จังรอเนาะค่ะ
อ่า
บ่แน่เดะมื้อแลงวันพระ
แม่นอยู่
ค่ะ
<laughs>
<laughs> แม่อาจจะฝัน
แต่อันนั้นมันสดโพดฝันต่องวดสด
ค่ะ
อ่า
จำได้หมด
ค่ะ
กับ
ทุกระบบเลย
อืม อืม
ยังว่าบ่ถูกอย่ามาเด้องวดยังเว้าอยู่เพราะว่ามันฝันคัก
เออ ครับอืม
มั่นใจเนาะเจ็ดนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หรือวิ่งเอาเด้อเห็นบ่
อืม อืม
ถ้าแม่บอกว่าอย่ามายามใดก็ยามนั้นเดะแม่
ติ
ถูกยามนั้น <laughs> ค่ะ
เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมแม่เพิ่นว่าสี่หนึ่งบ่แม่หรือหนึ่งสี่
อืม หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แม่น
กลับตัวเอาคือเก่านะแม่เนาะ
แม่นเขาเจ้าก็คือเก่าล่ะ
อืม ครับผมนี่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่นี่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
แต่มันเจ็ดห้าเจ็ดแล้วมันแตกตุ่มเลยเนาะ
เจ็ดห้า
นั่นแหล้วเจ้าของก็ตีได้เนาะอัน
ค่ะ
อืม
ย่ามักว่าเจ้าของผู้เฒ่าหาบมันหาบคักโพดอันย้านนั่นแต่ตัวนี้ยังบ่มักเนาะ
อืม
อืมนี่ <laughs> ยังว่าวิ่งก็วิ่งเกียรติโลดเด้อกันยังว่าหาบคักอุบาทเลยเนาะ
งวดวันที่สามสิบ นะครับจะมาหาแม่เพิ่นอีกเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นว่าเอาเลขมักไปก่อนนะครับบ่ฝันแม่เพิ่นก็ว่าคือบ่ฝันหนึ่งสี่ที่แม่
แม่นลองเบิ่ง
นะครับหนึ่งสี่นะครับอันนี้เป็นเลขชอบเด้อพี่น้องเด้อครับแม่เพิ่นว่าชอบตัวเดียวคือแม่ของแม่ใบบ่หลายตัวหรอกครับผมตัวเดียวหนึ่งสี่นี่ครับอันนี้ของเก่า ท่านผู้ชมเทียบให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะอาผู้ใดไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ครับอึ๊บอ่ะเอานะครับแม่ใบนะครับล่มพี่น้องมาเนี่ย
มันหนาวเนาะ
ล่มก็จะเอาอ่ากรมอุตุเขาว่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าที่แม่มื่อนี้วันที่ยี่สิบ
นี่โอ้ยไปวัดหมู่เจ้า
ครับ
นุ่งเสียนั่นไปก้าขึ้นมานุ่งเสียกันหนาวขี่รถไปหนาว
เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมหนึ่งสี่นะครับมาแล้วแม่เพิ่นก็เลยว่าเอาถ้าถามว่าแม่มักตัวไหนนะครับก็เลยถามแม่เพิ่นว่ามักหนึ่งสี่แต่ว่าฝันแม่เพิ่นก็ว่ารอก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้แม่เพิ่นอยากย่ำคืนนอนบ่เต็มที่พี่น้อง <laughs> ย่ำคืนเพิ่นอยากเพิ่นเพิ่นว่าย่ำคืน
หลวงพ่อว่า
เออ
เอายานอนหลับใส่ยาใส่น้ำพะนะยานมันนอนบ่ตื่นน่ะมันบ่กินขวดที่ห้องใส่เนาะ
เออ เออลูกยายเพิ่นกวนลูกแม่เพิ่นกวนท่านผู้ชมย่ำคืนลูกเพิ่นนะครับเอาก็ใกล้ๆมือเพิ่นแหละเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
พอแม่เพิ่นมาถามแม่เพิ่นฝันแล้วจะโทรหาเลยนะครับท่านผู้ชม
โทรหานั่นล่ะ
อืมแต่ว่ามื้อนี้
ยังเว้ากันอยู่ว่ากันได้อยู่
มื้อนี้ว่าจะผ่านมาพี่น้องว่าผ่านมาทางนี้แม่เพิ่นก็เลยบอกว่าเขามาเลยนะผ่านมากับเขามาเลยก็เลยเขามาหาแม่เพิ่นเพราะว่า เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับแม่เพิ่นก็ว่ายังไม่ยังท่านได้ฝันแต่ว่ามีเลขมักมักตัวนี้เล่นบ่แม่
เนี่ย
อืมเอาหนึ่งสี่มันก็เคยออกงวดนั้นอยู่นี่เนาะแม่เนาะเอางวดก่อนงวดที่มันออกหนึ่งสี่นี่
งวดใดโอ้ โอ้ที่ยายฝันว่าเด็กน้อย
เออที่เด็กน้อยนอนบ่ใส่เสื้อผ้าน่ะ
แม่น
แม่เลยว่างวดนั้นแม่ก็ว่าถ้าบ่ออก
อย่ามา
อย่ามามันก็ออกหนึ่งสี่ <laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะอ่ะขอบคุณแม่ใบนะครับแม่งวดนี้ให้
โอ
เอฟซี
้ยผู้ใดฝากเอฟ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
ซีฝากเงินมาไปร่ำรวยรวยเด้อแห้งๆเด้งงวดต่อไปได้หลายกว่าเก่า
อ่า สาธุเนาะแม่เนาะ ครับผมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่พอกัน